การ นี่คุณหมอ คุณหมอมากล่าวขอ ให้หมอฝ่ายเจ้าหญิงสิ นี่มหาสละ
หมาสลักกับพ่อเหรอ่
เป็นอามาขอขอมั่นเอ้ยไม่ใช่พลอากาศโทประคองปิณบุตรมาขอมั่น
นี่แม่กับใครอ่ะ ป้าบน
ไม่มาขอมั่นหรืออะไรนะเพราะวันงานแล้วนี่
ไม่เยอะ
งานมั่นนะเรามาขอด้วยเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่ใช่มาขอ
ต้องขอก่อนเนี่ย
ขอมาก่อนแล้วมั้งนี่วันนี้มายกขันหมากนะวันเนี้ย
ขอแล้วก็มั่นแล้วก็ เมื่อวันนี้ยกขันหมาก
ยกขันหมากเนี่ยเพื่อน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 อ้นเนี่ย มีติ๋มมีตุ้มมีแอล คุยคุยได้คุยคุยไปเรื่อยๆ ไม่ใช่วันขอเรามายกขันหมากอ่ะขอทำพิธี นี่นี่มันนี่มัน ไม่รู้อันนี้อะไรที่บ้าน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 อ้นที่ซอยสวนพลู
บ้านอ้นอ่า
เออนี่ จำชื่อไม่ได้แล้ว
บ้านอ้นทุ่งมหาเมฆ
ทุ่งมหาเมฆทุ่งมหาเมฆมาขอเนี่ยเพื่อนเพื่อนอ้น
อ่า
แถว
นี่ตัวเจ้าบ่าว
ตอน ตอนมั่นนี่ร้อยตรีเนี่ยเตรียมยกขันหมากแล้ว
อ่า
ตอนแต่งเนี่ยร้อยโทตอนนี้ยังเป็นร้อยตรีหมดอ๋อพิธีขอมาขอมั่นก่อนใช่ไหม
นี่พอดียกขันหมาก เออขอมั่นก่อน
ยกขันหมากใช่ไหมขอมั่นนะ แต่งร่องอีกปีหน้านี่ นี่โอ โอ้พลอากาศโทประคองเป็นบุตรโออูนะโอนี่แต๋วแต๋วคุณหญิงแต๋วคนนี้คุณหญิงแต๋ว
โอ้โหพอแล้วเหรอ พอแค่นั้นเหรอ
นั่นแม่กับแต๋ว อ่า นี่คุณพ่อกับคุณแม่โอ แขกแอบดูอยู่ด้านนอกนี่คุณหมอพ่อคุณอ้นพ่อคุณอ้น นี่เพื่อนเพื่อนสนิทอ้นนะ นี่
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
เจ้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาขอนี่มหาสลานะฮะเป็นมหาของกองทัพอากาศนะ มาเป็นพิธีกรในการ ทำพิธีขอ เจ้าสาวคุณพ่ออ้น
พ่อแม่อ้น
พ่อก็แก่มากแล้ว คุณหมอ
หมออะไรเนี่ย
ไม่รู้ชื่อจำชื่อไม่ได้นะคุณหมอ
หมอเป็นฝ่ายเจ้าสาวเหรอ
ฝ่ายเจ้าสาวฝ่ายเจ้าสาว คุณหมอมาเป็นญาติผู้ใหญ่อะ นี่คุณแม่เจ้าสาว สวมแหวนสวมแหวนหัวเราะกันแล้วไปแล้วเหมือนหน้าเหมือนเอิร์ธเหมือนกันนะ
หน้าเหมือนนะ
เหมือนเอิร์ธเหมือนกันอ้นเออ
หน้าเหมือนเอิร์ธ สองตัวกันหน้าเหมือนอัพ
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย นะครับ นั่นแม่ มา มากราบละ นี่แหวนแหวน แหวนมั่นเหรอแหวนเพชรแหวนเพชร รู้สึกจะปีหนึ่งห้านะเพราะว่ามันแต่งปีหนึ่งหกอ่ะอันนี้อาจจะปีหนึ่งห้ามั่นก่อนหนึ่งปี เอาของขวัญให้ ผู้ใหญ่ ป้าติ๋มป้าติ๋มป้าติ๋ม ป้าติ๋มป้าอุบล ญาติผู้ใหญ่
ป้าติ๋มป้าบนป้าเยื้อง
ป้าเยอะ
ไปหมดเลยนะ
นะอ่านั่น
นี่เมื่อกี้เห็นมีคนทับสแกคน
เหรอ
ไม่ทับสแก
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเดี๋ยว คนนั้นคนนั้นผู้หญิงนะเดี๋ยวเป็นไง เสื้อเขียวอ่ะเป็นผู้หญิงละ
เหรอ
เออเนี่ยดูนะเนี่ยเดี๋ยวนะ
อ่า
น่าเกลียดนะ
เพื่อนอ้นเหรอ
เพื่อนอ้นเป็นผู้หญิงละ เจ้าของ โรงแรมมนเทียนอ่ะเนี่ยนะ
เนี่ยเหรอเจ้า
เออเนี่ยนะคนเสื้อเขียวอ่ะ ติ๋มติ๋มเป็นผู้หญิงติ๋มมาละ
เจ้าของโรงแรมมนเทียนเหรอ
เออเป็นผู้หญิงอ่ะเพราะว่าเขาถวายเงินเรื่อยนั่นแหละเสื้อเสื้อเสื้อเขียว นี่ถ่ายรูปหน้าบ้านอ้นนั่นพี่สามารถทหารเรือตายไปแล้วเสียชีวิตไปแล้ว นี่อ้าวเอ้ยไม่ใช่อ้าวอ้อย พี่สามารถ นั่นติ๋ม
ติ๋มก็ไป
เอ้ยตุ๋ยอยู่ไหนตุ๋ยไม่มีนะ
เออไม่เห็นมีวะ
เออตุ๋ยไม่อยู่วะ เนี่ย คุณจุนวัฒน์เนี่ยนะนี่คุณ
เฮ้ยนอต่อคนนั้นใครอ่ะ
ฮะจุนวัฒน์คนนี้จุนวัฒน์ไม่อยู่
แล้วตอนหลังยศเป็นอะไร
คุณอโน อ๋อปลดเกษียณเหรอ
เออ
ไม่รู้เป็นนายพลหรือเปล่าไม่ได้เป็นนอ นอไม่รู้ลืมแล้วยังยังอยู่ยังอยู่คุณจุนวัฒน์ คงไม่ได้นายพลสมัยนั้นมันได้ยาก ไม่รู้เป็นนายพลหรือยังเนี่ยคุณจุนวัฒน์ ทำ ไม่ไม่ใช่ทำบุญเลี้ยงพระเขาเรียกอะไรตอนเช้าอ่ะ
เออเลี้ยงพระ
พิธีสงฆ์อะตอนเช้าอ่ะ
เออครับพิธีสงฆ์
ทำบุญเลี้ยงพระ ทำพิธีสงฆ์เช้า กลางคืนคืนนี้คงมีงานแต่งงานกลางคืน มหาสละมาทำพิธี เจ้าบ่าวเจ้าสาว ทำบุญเลี้ยงพระที่บ้าน น่าคุณย่า
ย่าเหรอ
คุณย่าคุณย่านี่ป้าสิงห์ ป้าสิงห์ ป้าสิงห์
บ้านอ้นเนี่ย
เทียมแยกที่บ้านองค์
นี่จะปีศพก่อน
น่าโอโอโอ
เด็กข้างๆนี่ใครอ่ะ
โอโอ หน้าเหมือนอ้ำ นี่บ้านแม่ ตักบาตรตอนเช้าบ้านแม่ ตักบาตร นี่ต้องจับข้างบนจะได้เป็นเจ้านายต้องจับมือข้างบน ต้องจับต้องจับ จะเป็นเจ้านาย พ่อบัญญัติพ่อบัญญัติ คุณย่าทวดคุณย่าคุณย่า แม่ของยายนุมั้ง แม่ของยายนุ อันนี้ใคร ไม่รู้ชื่อ นี่แม่ลำพึงแม่ลำพึง เออคนนี้ใครนะ เออคุณวัฒน์คุณคุณวัฒน์ พ่อทวัฒน์ แม่พ่อแม่ทวัฒน์
เอ๊ะ ไปเหรอ
นะ พ่อแม่ทวัฒน์พี่แอล เมื่อกี้เห็นแกงอะไรไม่เห็นแกง
แสดงว่าแต๋วแต่งงานก่อนเหรอ
แล้วแกงก่อนตั้งนาน
เหรอ
เออ แล้วแต่งก่อนนาน อ่ะพี่แอลพี่แอลโอ้ยพ่อจำเลย พี่แอลแต่ว่าจำไม่ได้ป้าสิงป้าสิง ไอ้นี่มาแบบไม่มา
มา
เหรอมันไม่เห็นนะนี่แจ๋วแจ๋ว ทีแจ๋วมาอ้าว อาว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 กีฬาโอ อาวกีฬาโอ ไข่อ้อย ย่า เฮ้ยจำไม่ได้แล้วพี่แอล นี่พ่อแม่ทวัน
เออ
เออได้ดูด้วยนะพ่อแม่ เสียไปแล้ว เอ้าไอ้แกบไอ้นี่ไอ้ปะไอ้จักไอ้แกบนี่เอง เอาไปฉายมันอยู่ไหนโอ้โห ว่าเอ๊ะทำไมรู้จักไอ้โธเออไอ้แกบ ไอ้ปะเนี่ยแหละยืนนี่ เออ
เอาอะไรมาให้เหรอ
เออเอาอะไรมาให้ คุณตะกลแม้เปิดดูห้องกันใหญ่เยี่ยมห้องเนี่ยอาจารย์สัญญาองค์อารามอาจารย์ทกล
เอ้ยนี่ใครนะ
ไอ้แปะทกลทกลทกลเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าวตรวจห้องน้ำใหญ่นะมีดึงชักโครกด้วยนี่เราใช้งานได้มั้ง นี่ตุ้ม แจ๋ว ลำยองแจ๋วแจ๋วนี่คุณหญิงคุณหญิง คนนี้ก็เป็นนายพลไปแล้วคนนี้นายพลหญิงทหารบกทหารบก
เหรอ อ๋อฐานบกเหรอ
คนนี้คนนี้ทหารบก ยังสาวๆกันอยู่เพื่อนคน ปู
นี่บ้านใครอ่ะ
บ้านเขา
โอเลี้ยงพระที่นี่เหรอ
เรื่องพระที่เนี่ย มาแล้วกลางคืนเนี้ยโอ้จอมพลถนอมกับ เสนีปราโมก
เออหม่อมหลวง
อดีตอดีตนายกจอมพลถนอมเป็นนายกอยู่ตอนเนี้ยหม่อมเสนีอดีตนายก
ไหนนี่ เมียถนอมคุณหญิง
เป็นเป็นฝ่ายค้านอยู่ เป็นฝ่ายประชาธิปัตย์นั่นแหละประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็นรัฐบาลนาย
เออ